มาดูกันว่าต้องวางแผนด้านการเงินยังไง ให้มีกินมีใช้จนถึงอายุ 100 ปี 1. ตั้งเป้าหมาย โดยวางแผนว่าต้องการมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อต้องมีอายุยาวถึง 100 ปี 2. วางแผนการลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่เหมาะสม หรือสมัคร AIA อิสระ Plus Unit Link ประกันชีวิตควบการลงทุนที่ช่วยให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตแบบยาวๆ 3. อย่าลืมบริหารความเสี่ยง แบ่งเงินบางส่วนไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉิน และเลือกสมัคร AIA Health Happy UDR ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย เหมาเบิ้ล คุ้ม เพื่อช่วยลดความเสี่ยงด้านการเงิน เมื่อต้องเจ็บป่วย บอกทริคนิดนึง ถ้าสมัคร AIA อิสระ Plus เป็นประกันหลัก และสมัคร AIA Health Happy UDR เป็นสัญญาเพิ่มเติม จ่ายเบี้ยประกันคงที่ตลอดชีวิตเลย